สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับขออนุญาตทำคลิปด่วน คืออย่างนี้นาฬิการุ่นนี้มันมีเจ้าของแล้วนะครับผมได้ยืมเจ้าของมาทำรีวิวโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวของผมเนี่ยน่าจะมาอีกประมาณ สองถึงสาม วันแหละนะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูตัวนี้ก่อนจริงๆ เพราะว่านาฬิการุ่นนี้เป็น Limited Edition ที่ราคาไม่ห่างจากรุ่นธรรมดา แล้วก็มันเป็นนาฬิกาที่มีความสวยงามมากๆนะครับสำหรับนาฬิกา Limited ในวันนี้จะเป็นนาฬิการุ่น Master of G MUDMAN นะครับสำหรับรหัสรุ่น นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือ GW เก้าพันห้าร้อย TLC หนึ่ง DR รหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้าห้าสาม นั่นเองนะครับคำว่า TLC ตรงนี้ย่อมาจากคำว่า Team Land Cruiser Toyota Auto Body นั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือนาฬิการุ่นนี้เป็นการ collab กันระหว่างบริษัท CASIO และบริษัทของ Toyota นั่นเองนะครับดังนั้นนาฬิการุ่นนี้จึงน่าเก็บมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูถึงนาฬิกาในวันนี้นะครับผมอยากทุกคนได้ดูกล่องภายนอกของนาฬิการุ่นนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาแบบ Limited Edition ที่มีกล่องสวยงามมากๆนะครับเอาละมาดูกล่องกันเลย กล่องภายนอกนะครับมันจะเป็นปลอกอันนี้ก่อนอ่ะมันจะเป็นปลอกกระดาษแบบนี้ก่อนนะครับและด้านบนเนี่ยจะมีการเขียนคำว่า Team Land Cruiser Toyota Auto Body เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ของเอ่อ Team Land Cruiser เลยนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นรูปของรถแข่งนั่นเองนะครับจะเป็นรถที่แบบเอาไว้ลุยในดาก้าแรลลี่หรือเอาไว้ลุยแบบในพื้นที่ที่ห่างไกลและทุรกันดารดังนั้น มันจะพูดถึงคอนเซปต์นาฬิการุ่นนี้ด้วย คือนาฬิการุ่นนี้นะครับมาด้วยคอนเซปต์ที่ว่าประสิทธิภาพสูงสุดในสภาวะที่ลำบากที่สุดนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่สภาวะที่ลำบากที่สุดแต่รถเนี่ยก็มาด้วยประสิทธิภาพที่สูงสุดเพื่อจะเอาเอ่อชัยชนะในการแข่งขันนั่นเองนะครับและอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่โอ้โหโคตรเท่เลยเป็นรูปโตโยต้านะครับต่อมาด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับและกล่องในปัจจุบันนี้ของตัวเอ่อของ CASIO นะครับจะใช้กล่องแบบ reuse หมดทั้งหมดเลยนะครับเป็นกล่องกระดาษรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะครับเพื่อลดสภาวะทางสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับต่อมาด้านในมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆอ่ามันจะเป็นแบบนี้เลยนี่บอกเลยเห็นไหม จริงๆเพื่อนๆกล่องมันน่าเก็บมากมันสวยงามมากๆนะครับกล่องเนี่ยมันจะเป็นลวดลายเหมือนกับการที่โคลนเนี่ยสาดใส่ในส่วนของตัว body ของรถกระบะเห็นไหมครับนี่มันจะเป็นรูปโคลนรูปแบบสีแบบคล้ายๆโคลนคล้ายๆสนิมอะนะครับและมีการใช้ตัวอักษรสีแดงแบบนี้โอ้โห เฮ้ยมันเท่มากบอกเลยใครที่เป็นแบบสายรถนะต้องเก็บนาฬิการุ่นนี้ให้ได้นะครับและด้านบนมันจะเป็นแบบนี้นี่จะมีอักษรสีทองเช่นกันพอมีอักษรสีทองแบบนี้นะในความคิดเห็นของผมนะมันยิ่งทำให้นาฬิการุ่นนี้มันมีความหรูหราขึ้นแล้วก็น่าเก็บมากขึ้นอันนี้ไม่อยากเชียร์เลยแต่มันน่าเก็บจริงๆนะครับต่อมากล่องด้านด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าอย่างที่บอกครับว่ากล่องกระดาษจะเป็นกล่องกระดาษแบบรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมกล่องน่าเก็บมากด้านในจะมีในส่วนของคู่มือแล้วก็ในส่วนของใบ warranty card ผมไม่ต้องให้ดูแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับและด้านหลังก็จะมีในส่วนของชื่อรุ่นอยู่นี่ GW เก้าพันห้าร้อย TLC หนึ่ง DR รหัสโมดูลเครื่องคือ สามห้ ห้าสาม เออต้องบอกก่อนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้ไปดูที่นาฬิกากัน เอาละมาดูที่พระเอกของเรากันในวันนี้กันดีกว่านี่เลยนะครับขออนุญาตซูมให้ดูแบบใกล้ๆเพื่อชมความสวยงามของนาฬิการุ่นนี้นะครับเอาละเมื่อกี้ดูรหัสไปใช่ไหมขออธิบายนิดนึงคือนาฬิการุ่นนี้เขาได้เลือกเอา Master of G MUDMAN นะครับเป็นโมเดลพื้นฐานเอ่อ GW เก้าพันห้าร้อย เนี่ยเป็นโมเดลพื้นฐานนะครับส่วน TLC อย่างที่อธิบายให้ฟังคือย่อมาจากคำว่า Team Land Cruiser Toyota นั่นเองขีดหนึ่ง A คือสีดำนั่นเองนะครับเออโทษทีขีดหนึ่งคือสีดำ DR คือประเทศที่ขายนั่นเองนะครับครั้งแรกแว็บแรกที่ผมเปิดกล่องมาเลยนะแล้วผมจับนาฬิการุ่นนี้นะจุดแรกที่ผมรู้สึกชอบเลยนะคือในส่วนของขอบ body ด้านข้างส่วนนี้ ขอบหน้าปัดด้านข้างส่วนนี้มันจะแตกต่างกับนาฬิการุ่นปกติอย่าง GW เก้าพันห้าร้อย รุ่นปกติ คือกรอบด้านข้างส่วนนี้นะครับจะมีการขัดลวดลายเอาไว้นะครับเป็นลวดลายที่แบบทำให้เวลาที่มันสะท้อนแสงแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆดู มันจะเป็นแบบแสงออกมาแบบนี้เลยเป็นเงาแบบนี้ออกมาเลย เฮ้ยผมว่ามันสวยอะสวยมากเพื่อนๆดูสิไหมเงาที่สะท้อนแสงอยู่ด้านข้างส่วนนี้ซึ่งรุ่นปกติอะมันจะไม่มีการทำเป็นโลหะแบบนี้เลยนะครับบอกเลยสวยงามมากแล้วรุ่นนี้มันเลือกดีนะมันเลือกเอาโมเดลแบบขีดหนึ่งคือสีดำมาใช้ตัวของขีดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดแบบสีขาวแบบนี้หน้าปัดแบบนี้เราจะเรียกว่าหน้าปัดแบบสีแบบ positive LCD สีแบบ positive LCD เนี่ยพื้นหลังจะเป็นสีขาวตัวเลขจะเป็นสีดำเห็นไหมมันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับแล้วพื้นหลังทั้งหมดนะครับมันก็จะตัดกับในส่วนของขอบด้านข้างที่มีความแวววาวแบบนี้และความแวววาวแบบนี้นะครับมันก็จะตัดกับในส่วนของสีดำแดงด้านข้างส่วนนี้ เพื่อนๆดูสิเห็นไหมสวยงามมากๆนะครับและเมื่อเพื่อนๆดูในภายในหน้าจอดีๆนะรุ่นนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือโมเดล GW เก้าพันห้าร้อย เนี่ยนะครับภายในหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอที่มีระบบพลังงานแสงอยู่ นั่นหมายความว่านาฬิการุ่นนี้นะครับเมื่อเราใช้งานทุกวันโดนแสงทุกวันมันจะมีการชาร์จพลังงานรอบๆตัวเราเข้าไปสู่ตัวเก็บประจุของนาฬิกาทำให้เรานะครับไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปเลยนะครับยาวๆประมาณ ห้าถึงหก ปีเลยทีเดียวนี่คือจุดเด่นในเรื่องของหน้าปัดนาฬิการุ่นนี้นะครับอ้อพูดถึงหน้าปัดนาฬิกาผมขออนุญาตกดให้ดูอย่างหนึ่ง พอกดปุ่มขวาบนเข้าไปที่ Compass รุ่นนี้นะครับจะมีการเลือกเอาหน้าจอแบบ duplex LCD หรือหน้าจอแบบ LCD หลายชั้นมาใช้ หน้าจอแบบ LCD หลายชั้นเนี่ยมันมีข้อดีคือการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความสวยงามแล้วก็ชัดเจนนั่นเอง นี่คือจุดเด่นของโมเดล GW เก้าพันห้าร้อย เลยนะครับโอเคกดออกดีกว่าอยากให้ดูความสวยงามก่อน ต่อมาอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกชอบเลยนะผมชอบในส่วนของปุ่มนาฬิการุ่นนี้มากๆถ้าเพื่อนๆดูตรงหน้าแบบนี้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะปุ่มมันยังไงเหรอพี่มันสวยงามยังไงถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะ ด้านขวาตรงนี้จะใช้ปุ่มที่เป็นสีดำทั้งหมดเลย และตรงกลางตรงนี้จนถึงด้านข้างตรงนี้นะครับจะใช้ปุ่มที่เป็นสีแบบ rose gold หรือสีแบบสี pink gold สีแบบสีทองชมพูอ่ะเพื่อนๆดูมันจะเป็นแบบนี้มาดูด้านข้างนี่เลย โอ้โหบอกเลยผมขออนุญาตโฟกัสนิดนึง แล้วก็ขอซูมแบบใกล้ๆเพื่อนๆชมนะผมว่ามันสวยงามมากเลยแหละนะครับอ่านี่คือปุ่มของเขาเห็นไหมเพื่อนๆปุ่มเนี่ยมันจะเป็นสีแบบสีทองแดงแบบนี้เลยนะครับสี rose gold แบบนี้เลย คือมันสวยอ่ะและยิ่งปุ่มด้านหน้าส่วนเนี้ย ยิ่งสวยเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหม แล้วก็ด้านข้างส่วนนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้ว GW เก้าพันห้าร้อย เนี่ยมันจะโดดเด่นที่ปุ่มด้วย เพราะว่า รุ่นนี้มันเป็นในตระกูลของ MUDMAN ดังนั้นปุ่มด้านในของเขาเนี่ยภายในปุ่มของเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีประเก็นหลายชุดที่เอาไว้ป้องกันฝุ่นและโคลนนะครับ และตัวของปุ่มเองถ้าเราดูดีๆ มันจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดปุ่มเนี่ยจะกดได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาที่เราใส่ลงน้ำมันจะระบายน้ำที่ค้างๆอยู่ในปุ่มออกมานะครับ และปุ่มเองนะครับจะมีการใช้กระบอกที่เป็นกระบอก stainless steel ด้านในตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะเป็น stainless steel ทั้งหมดเลย ดังนั้นเพื่อนๆสามารถมั่นใจในเรื่องของความแข็งแรงของปุ่มได้เลยตรงนี้นะครับ ทุกปุ่มจะมีในส่วนของ stainless steel ทั้งหมด อ่า นี่คือในส่วนของปุ่มนั่นเองนะครับ ต่อมา โอ้ เกือบลืมบอกไปแล้ว ให้ดูในส่วนวัสดุก่อน รุ่นนี้กระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass หรือกระจกแข็ง ตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยจะทำมาจากเรซินชีวมวลหรือ Biomass Plastic นั่นเองนะครับ เป็นพลาสติกชีวภาพที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายแต่มีความคงทาน เอ่อ คง คงทนนั่นเองนะครับ ต่อมา อีกอันหนึ่งพอพูดถึง body แล้วนะ คือนาฬิการุ่นนี้มันจะเป็นนาฬิกาในตระกูลรุ่นใหม่ของนาฬิกาแบบ CASIO G-SHOCK ดังนั้นรุ่นนี้นะครับภายในตัวเรือนของเขาเนี่ยจะใช้ระบบ Carbon Core Guard structure คือมีการนำในส่วนของคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยห่อหุ้มตัวเครื่องเอาไว้ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเมื่อมีการบิดงออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดความเสียหาย แล้วก็สามารถที่จะทนทานต่อแรงกระแทกได้ สามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตรด้วยกันนะครับและอย่างที่บอกคือปุ่มเนี่ยสามารถกันฝุ่นและโคลนได้ ต่อมามาดูที่สายครับสายก็มีความสวยงามเช่นกันเพื่อนๆดูที่สาย นี่โอ้โหบอกเลย ถ้าเทียบกับรุ่นธรรมดาในราคาที่ต่างกันประมาณ สามถึงสี่พัน ผมขอซื้อรุ่นนี้ดีกว่าเพราะสายมันสวยงามมากๆนะครับสายส่วนนี้เท่าที่ผมจับดูนะมันเหมือนกับมีการใส่สีเข้าไปในสายเลยมันไม่ใช่การเพ้นท์นะครับมันเป็นการแบบหล่อขึ้นมาใหม่แล้วให้เป็นสีแบบนี้ผมว่ามันสวยงามมากเพื่อนๆดู นี่ครับสวยงามมากๆเลยแล้วตัวที่รัดสายเองนะครับก็เป็นที่รัดสายที่มีความสปอร์ตมากเพื่อนๆดูสิเห็นไหม น่าใช้น่าใช้ผมว่าสวยเลยแหละนะครับใครที่ขับรถกระบะอ่าใครที่ขับรถกระบะโตโยต้าหรือรถกระบะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าใส่นาฬิการุ่นนี้ขับรถกระบะนะโอ้โหแบบโคตรเท่อะผมบอกเลยโคตรเท่มากๆนะครับนี่คือสายด้านล่างของเขาอ่านะครับและตรงนี้ก็จะมีการเขียนเลยว่า Team Land Cruiser นะครับ Toyota Auto Body มีการบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแบบ Limited Edition ด้านบนจะมีการเขียนคำว่า Mud Resist คือป้องกันฝุ่นและโคลนได้นั่นเองนะครับอ่าสายจะเป็นแบบนี้นะครับต่อมาด้านหลังกันบ้างด้านหลังก็จะเป็นสายสีน้ำตาลแบบนี้ครับเพื่อนๆ จะเป็นสายสีน้ำตาลแบบนี้เลย นี่ครับสวยงามมาก และจุดหนึ่งที่ผมชอบในส่วนของ GW เก้าพันห้าร้อย นะโมเดลนี้นะ คือฝาหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นฝาหลังแบบ stainless steel ซึ่งมีการขัดเอาไว้ได้อย่างสวยงามแล้วก็มีการลงรายละเอียดต่างๆเนี่ยไว้อย่างสวยงามมากๆนะครับ สังเกตตรงนี้มันเขียนว่า Team Land Cruiser คือพวกนาฬิกา Limited Edition เนี่ยจะมีการใส่รายละเอียดไว้แบบครบครันแบบนี้เลยคือเป็นการบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Limited อย่างแท้จริงนะครับนี่เลย นะครับต่อมาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอ่าฝั่งเดิมครับที่ผมชอบดูตรงนี้ Water Resist ยี่สิบ บาร์ คือสามารถกันน้ำได้มากถึง สองร้อย เมตร แล้วก็นาฬิการุ่นนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาที่ Made in Thailand ครับประกอบในประเทศไทยนั่นเองแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องที่มาจากประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับอ่ะอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูตรงนี้ คือนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง GW เก้าพันห้าร้อย เนี่ยนะครับจะมีการใส่ปีกไว้ด้านหลังส่วนนี้ด้วยไอ้ปีกส่วนนี้จะมีหน้าที่ในการโอบอุ้มเอาข้อมือของเราเอาไว้เวลาที่เราใส่บนข้อมือเนี่ยมันจะไม่ลื่นหลุดง่ายนั่นเองนะครับนี่คือจุดเด่นของโมเดล GW เก้าพันห้าร้อย เลยไหนๆก็ดูปีกด้านหลังละขออนุญาตใส่ให้ชมแบบสดๆเลยดีกว่านะครับอยากให้ใส่ให้ดูเลยมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่าในการรีวิวอ่ะเพราะมันสวยจริงๆเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเอานิดนึง เพื่อนๆดูตอนที่มันแบบสะท้อนแสงสิผมว่ามันสวยงามมากเลยนะ นี่ครับนี่ครับไปไง นี่สวยเลยแล้วเพื่อนมาดูเห็นไหมตอนที่มันสะท้อนแสงบนข้อมือของเราเนี่ยโอ้โหมันมันดูโดดเด่นขึ้นมามันดูแบบมันดูมันดูนูนขึ้นมาจากข้อมือของเราเลยอะนะครับมันโดดเด่นมากให้ดูด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้อ่าโมเดล GW เก้าพันห้าร้อย นี่นะครับจะเป็นโมเดลที่ขนาดไม่ค่อยใหญ่ในความคิดเห็นของผมนะถ้าเทียบกับนาฬิกา CASIO ทั่วไปนะจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดเจ็ด มิลก็เป็นนาฬิกาในขนาด oversize แต่ถ้าพูดถึงใน CASIO เนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่นะครับมันไม่ค่อยใหญ่ดูสิเห็นไหม แล้วเนื่องจากรุ่นนี้นะครับในส่วนของตัว body ด้านในเนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ดังนั้นรุ่นนี้จึงเป็น MUDMAN ที่มีความบางที่สุดในตระกูลของ MUDMAN เลยนะครับความบางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เพียงแค่ สิบสี่จุดแปด มิลเท่านั้นนะครับจากบนลงล่างตรงนี้ สิบสี่จุดแปด มิลแล้วพอใส่บนข้อมือเนี่ยผมรู้สึกเลยนะว่าน้ำหนักมันกลางๆไม่ได้หนักมากเพราะว่าน้ำหนักของเขานะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นถือว่าน้ำหนักไม่ค่อยหนักมากนะครับกลางๆเลยแหละนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมผมว่ามันสวยมากๆเลยเพื่อนๆดูนะพอตอนที่ผมพลิกข้อมือขึ้นมา นี่พอเป็นลวดลายแบบนี้เฮ้ยเท่ว่ะผมว่ามันสวยอะนะครับสวยมาก แล้วตรงปุ่มเนี่ยมันพอเป็นสีแบบ pink gold อะยิ่งสวยเข้าไปอีกเพื่อนๆดู สวยบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยงามมากๆนะครับ นี่เลยอ้อคือลืมให้ดูอีกอย่างนึงไปละเดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งจุดที่มันเป็น limited อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆให้ดูให้ดูให้ดูอันนี้สำคัญ นะครับนี่คือในส่วนของไฟหน้าจอนั่นเองนะครับพอเป็นรุ่น Limited Edition เนี่ยไฟหน้าจอเนี่ยจะมีการสกรีนเอาไว้ด้านหลังด้วยกดไฟมันกดปุ่มนี้ เห็นไหมมันจะมีคำว่า ที แอล ซี อยู่ด้านหลังและรุ่นนี้นะครับถ้าเรากดปุ่มไฟค้างไว้ห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะขึ้นคำว่า แอล ที ขึ้นมารุ่นนี้เนี่ยจะมีระบบพลิกข้อมือไฟติดด้วยนะครับแต่รุ่นนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าพอมันเป็นรุ่นที่มีการใช้ระบบ TOUGH SOLAR หรือระบบพลังงานแสงอะถ้ามีไฟแบบนี้แบบแบบที่มันสว่างรอบๆตัวผมแบบนี้นะครับมันจะพลิกมือไม่ติดเห็นไหมมันจะพลิกมือไม่ติดครับแต่มันจะติดในตอนที่ ไฟสลัวสลัวหรือไม่มีไฟนั่นเองเอาละปิดไฟดูดีกว่าถ้าปิดไฟจะเป็นแบบนี้นี่คือระบบไฟปกติของเขานะครับและนี่คือระบบพลิกข้อมือไฟติดมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมนี่มีคำว่า ที แอล ซี ด้านหลังด้วยเรียกได้ว่ามีความสวยงามมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับเอาละกลับมาดูที่รายการต่อมาดูฟังก์ชันพิเศษพิเศษของนาฬิการุ่น GW เก้าพันห้าร้อย กันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบ Triple Sensor นี่ทางขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ในส่วนของ Compass Compass คือเข็มทิศนะครับ เห็นไหมเข็มทิศเนี่ยก็จะทำงานคู่กับในส่วนของระบบ duplex LCD ซึ่งเป็นหน้าจอหลายชั้นทำให้แสดงผลได้อย่างชัดเจน แล้วก็ดูเวลาได้ง่าย ดูในส่วนของเข็มทิศได้ง่ายนั่นเอง อย่างแรกเลยมีเข็มทิศนะครับ อย่างที่สองครับบารอมิเตอร์ความกดอากาศนั่นเองนะครับอ่านี่คือความกดอากาศ และสามารถดูเวลาในปัจจุบันได้ด้วยโทษทีดูในส่วนของ <laughs> อุณหภูมิได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นอุณหภูมิ สามสิบจุดเก้า องศา คือผมอยู่ในห้องแอร์ครับตอนนี้ แต่ถ้าเกิดออกไปข้างนอกเนี่ย ผมว่าเลย สี่สิบ ร้อนชิบเป๋งเลยบอกเลยร้อนมากตอนนี้เมืองไทยนะครับ โอเค กดปุ่มขวาล่างอีกหนึ่งครั้ง อ๋อ สังเกตตรงนี้ด้วย มันจะมีคำว่า M นะ M เนี่ยคือระบบพลังงานของนาฬิการุ่นนี้ เราสามารถดูระบบพลังงานได้จากหน้าจอด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมากดปุ่มขวาล่าง มันจะเข้าสู่ในส่วนของ altimeter หรือมาตรวัดความสูงนั่นเองนะครับ สามารถดูในส่วนความสูงได้ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มซ้ายล่าง มันจะเข้าสู่เอ่อกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะเข้าสู่การดูนะครับในส่วนของพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้นั่นเองนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าสู่ record ต่างๆ การบันทึกค่าต่างๆของนาฬิการุ่นนี้ ความสูงความกดอากาศสามารถดูได้นะครับ กดปุ่มอีกครั้งหนึ่งจะเข้าสู่ เอส ที ดับเบิลยู หรือ Stopwatch นะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ Timer รุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้นะครับ แล้วก็ alarm รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้ สามารถตั้งเตือนรายชั่วโมงได้นะครับ รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้มากถึง สี่ ครั้งด้วยกัน อ่า เห็นไหม ตั้งปลุกที่ สี่ นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น snooze การตั้งปลุกซ้ำๆนั่นเองนะครับ แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นในส่วนของ เอส ไอ จี หรือการตั้งเตือนรายชั่วโมงนั่นเองนะครับ เอาละกดอีกครั้งหนึ่งครับ อ้อก็จะมี World Time นะครับ นาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง สี่สิบแปด เมืองทั่วโลก และรุ่นนี้นะครับยังมีอีกระบบหนึ่งที่ผมไม่ได้อธิบายทีนะ คือในส่วนครับที่ไม่เขียนว่า Receive ตรงนี้มันเป็นระบบ MULTIBAND 6 คือสามารถที่จะรับสัญญาณวิทยุนะครับในการปรับเวลาได้เอง แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะ ไม่สามารถใช้ในงานในประเทศไทยได้ แต่ใช้ในจีนได้ ในญี่ปุ่นได้ ในส่วนของยุโรปได้ แล้วก็อเมริกาได้นั่นเองนะครับ นี่คือฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมสรุปโดยย่อของนาฬิการุ่นนี้ คราวนี้มาดูที่ราคากันบ้างดีกว่าผมขอพูดขนาดอีกครั้งหนึ่ง ขนาดรุ่นนี้นะครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดเจ็ด มิล ความลึกของกรอบนะครับจะอยู่ที่ สิบสี่จุดแปด มิลนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกา MUDMAN ที่มีความบางที่สุดนะครับ น้ำหนักนะครับ นาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด กรัม ตอนใส่เนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยหนักมากนะครับ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเรือน body ด้านในเนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ราคากันบ้างดีกว่าเพื่อนๆ นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นนาฬิกา Limited Edition ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเปิดลดราคานะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือราคาเต็มของเขานะ แล้วคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆลองไปดูราคาโปรโมชั่นของแต่ละร้านเนี่ยผมไม่มั่นใจเลยว่าตอนนี้ในแต่ละร้านเนี่ยมันจะมีการจัดลดราคาหรือยัง แต่เท่าที่ทราบมาตอนนี้ยังไม่มีการลดราคานะครับ แล้วผมก็เอ่อ บอกข้อด้อยด้วย ลืมลืมบอกข้อด้อยไปละ นาฬิการุ่นนี้นะครับมีข้อด้อยข้อหนึ่งคือมันยังมันมันยังเป็นนาฬิกาที่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ ไม่สามารถนับก้าวเดินได้ ตรงนี้เพื่อนๆต้องทำใจนะ เพราะว่ารุ่นนี้มันถูกออกแบบให้เป็นนาฬิกาแบบ stand alone คือสามารถใช้งานได้ด้วยตัวเองนะครับ ใช้งานยาวๆไป ห้า ปีเลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการชาร์จแบตนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ลุยในทุกๆสถานที่ นี่คือคอนเซปต์ของนาฬิการุ่นนี้ และที่บอกครับว่ารุ่นนี้ มันถูกทำขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในสภาวะที่ลำบากที่สุดตามคอนเซปต์ของเขานั่นเองนะครับโอเค วันนี้นะครับก็ขอรีวิวไว้สั้นๆเท่านี้ละกัน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวจะเอานาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอน กดปุ่มติดตามได้เลยนะ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ